ย โอ้ย เอาแล้วเฮ็ดแล้วงานเขา
เสียสูตรไข่เปิด
เออ
ก็ห้องข่อย
ไอเติงมีหน้าที่หยัง ปิ้งปลาทุกคนเอาคักๆที่ไอเติงนี่ปลาเอาคนละไม้คนละมือเนาะ มื้อนี้ วิธีการเฮ็ดก้อยปลาทุกคนนี่เอาหมูแดงใส่เนาะ ขั้นตอนใส่ปลาแดกเฮามื้อนี้มื้อนี้ อ่า พริก ไปไปไปมาเด้อกินข้าวเอากิน <laughs> เร็ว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  มาเลย สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่ไข่ Care Stuio นะทุกคนเสื้อมื้อนี้ฮาจิพาทุกคนมากินข้าว อยู่ห้วยอยู่ป่าคือเก่าทุกคนเนาะซึ่งว่ามื้อนี้เฮากลับมา หลายคนเติมเนาะมีไอ้เติง และไอ้กอยน้อย ซึ่งว่าตอนนี้เพิ่นก็ปิ้งปลาทุกคนเบิ่ง ซึ่งว่าทีมงานของเฮาก็ได้ไปหว่านแหทุกคนเนาะเพราะว่าเฮาก็ได้ถ่ากันอยู่นี่ ตอนว่านเฮาก็บ่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่งเนาะย่านคลิปมันยาวทุกคน เฮาก็ถ่ายตอนเฮาสิกินข้าวหรือว่าตอนเฮาเฮ็ดกินเฮ็ดหยังทุกคนเนาะซึ่งว่าตอนนี้เฮาก็เฮ็ดเคียงทุกคนเนาะเพื่อ สิซอยปลาทุกคนเนาะเฮ็ดเคียง เพราะว่าเมนูของเฮาในมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดก้อยแล้วก็มีปีกนำเนาะ ถ้าติดตามมื้อนำกันเลยทุกคน ได้แล้วบ่หน่อยมาพี่กูสิฝากให้หน่อย ไอ้น้อยของเฮานี่ก็เป็นคนแบบ ไปใช้ขี่ปลาเนาะปลาก็ได้หลายเติมเนาะ นี่ทุกคนนี่
เฮ็ดเด้อ
โดยโดยเขาเฮ็ดเองเนาะนี่นี่นี่
เฮ็ดบ่เป็นระวัง
ทุย นี่ทุกคนปลากับพวกกินเนาะมื้อนี้ เฮาสิมา เอานี่ออกก่อนไปโต้งบ่มีเว้ยเด้ไอ้เทิง หานี่ไปตัดไปตองนี่ ข่อยสิพักก่อน บ่นี่ก็แจ้งอยู่ที่ไหน แจ้งงานบ่ นี่ทุกคนเฮาสิมาฝาก นี่
ผักมันก็เปื้อน
เออหาไปตองก่อน ไป มาหาบนสะอาดก่อนทุกคนนี่ จะได้เสียหน่อยหาอีก มันเฮ้ย ไอ้ควายมาเอาเนี่ย นี่ ผ้าป่าเหี่ยเว้ยเอาไปล้างให้เนี่ย นี่ทุกคนเนาะ เมนูของในมื้อนี้ทุกคนเฮาสิเฮ็ดก้อยแล้วก็มีปีกน้อยๆเนาะ
บ่ปลาหน่อยโตออก
เอาออกบ่อู้ตัวนี้ไข่เฮ้ย
บ่ดิ มันค่อยปีกตัวใหญ่เนาะ ร้อย
เฮ้ยใบตองมา
หาสิ
เพราะว่าเฮาสิเฮ็ด มีเมนูปิ้งแล้วก็เมนูก้อยเนาะเฮาก็สิ ฝากถาทีมงานของเฮาเลยทุกคน อย่ามันสิเหี่ย กันเหียทุกคน นี่ อาชีพก้อยไปทุกคน
เพราะว่ามื้อแลงนี่
เฮาสิฟักหาง แล้วก็
เออสิไปนอนไห้แล้วเนาะบัดนี้เนาะ
เฮาสิเอาอันนี้มันออกเงือกมัน เงือกป่านี่เป็นหางเป็นหยังเฮาสิเอาออกหมดเพราะว่าเฮาสิ ก้อยเนาะ อืม โอเคทุกคนเนาะเฮาสิขออนุญาตเฮ็ดไปก่อนเนาะ ไอ้ตึงจะว่างอยู่บ่ จะมาเอานี่ออกคนนี้นะ เอาหางมันนี่
หาง
เออ
ซอยก็ซอยตี
เออผู้ซอยก็ซอยนะ
ฉันก็สะเลยเว้ย
เออกูเอาหางออกนี่มันจึง กูสิซอยเองก็ได้นะ
ต้องทุบดอกเอ้ยซอยโลด
ทุบบ่
ต้องทุบ
ซอยเนาะ
บ่ตายดอกกิน
สิ่งนี้
สีมันแน่นดีสั่น ชอบขันนี่
อืม ชูได้วินี่แล้วว่าทุบ
ต้มมันสิได้จังได เฮ้ย
ใบตองแหละ
เจ้าก็ หม้อหม้อพวกเอ็นดู เอ็นดูมึงอยู่หัว มันเลยเล่นเนี่ย
ไทย
เรื่องนี้เป็นไง นี่ผมบ่ได้สนิทกันเลย บ่สนิทแต่ได้เสื้อเกิน
เมนูก้อยเมนูก้อย
เด็กน้อยได้ นี่กลางคืนใหญ่ๆไล่ยำบ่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 ขาดนะ
นั่นเนาะ
เราไปคิดเป็นสูง
นี่ย่อย่อกล้องมาถ่ายกูได้ไง
บอกเขาเว้ย
ฝน
เกิดแจ้งมันกัน
นี่โอเคทุกคนซึ่งว่าตัวนี้เฮาก็สิซอยปลาเนาะเพื่อเฮ็ดก้อยเฮากินข้าวในมื้อนี้ทุกคน เสียหน่อยเพิ่นสิมาซอยในมื้อนี้นี่ บ่ต้องปลูกกาทุกคนเนาะอยู่ในป่า สะอาดหมด มันบ่มีหยังแบบสกปรกหรอก จะได้บางคนเขาสิด่ามาว่า เออเฮ็ดกินคือสกปรกแท้จังซั่นบ่แม่นทุกคนเนาะอยู่ง่ายกินง่ายแบบนี้แหละแบบชีวิตแบบ ใช้ชีวิตแบบอยู่ป่าอยู่ดงทุกคน เขาสิขออนุญาตแบบมา ซอยปลาไปก่อนทุกคนเนาะเสียน้อยเฮาหิวข้าวแล้ว มันจากโวยวายจังหน่อยนี่
ตีเลยดิกูแทงเลยนี่
หิว หิวข้าวเลยตีเลย เฮาจะเป็นคนซอยเนาะคนเฮ็ดก็ต่างหาทุกคน ไป ซอยปลาไปก่อน เอาเฮ็ดเฮา อันนี้ก็
ทอดอะไรยังงาม ถ้ายังไงกันนะ
ผู้เด็ดผักกะเด็ดมื้อนี้เนาะ เพราะว่าอันซีเนาะเป็นคนเด็ดผักมื้อนี้เนาะ
เพื่อตัดเลย โอ
เออ้
ยเสียหายเบิดเขาว่าจะกลับบาทหนึ่ง
ไอ้นั่นติดทงไอ้ติดทงไอ้ติดทงไอ้เจ้
เออ
คอยมาบ่ฟ้าบ่ฟ้าอยู่คอยจะไปเอาเอง
อืม
ไปอยู่ไอ้ติดทงไอ้เจ้บักเอ้โอ
อ่า
โอ้
้ยคนเอ้
เอาไปอยู่นะ
เสร็จลงมาฮะ หมดหมดหมดไอ้ก้อยไอ้ก้อยหมดหันเสร็จเฮ็ด
อ้าวจะพามันอย่าเปิดโอ้
โอ้ย โอ้ย เอาแล้วเฮ็ดแล้วงานเขา
ได้เด้คอยเสียสูตรคอยเปิด
เออ
เอาของคอย ไปหาไปหาบนอื่น
อืม เสร็จสูตรละเมิดแล้ว
การดงเก่งการเล่า
จะเช้าหมดหันใส่ก่อยมื้อนี้
หมดแล้วแสน
เนาะ
โอ้กัด
อืม
ขักเลยพอแล้วรีเต็มมันกดจับกันฮะ
อืม อ่า อันนี้ขั้นก่อยเลยทุกคนนี่ ไป
โอ้ยอย่าเปิด
เอามาอูตัวเองที่นี่ เสียหน่อยหน่อยเนาะ
อันนี้จี้นะ
หิวข้าวว่าตัวนี้นะหิวข้าวบ่
ผักมัน
หิวข้าวอะไรเพิ่นว่า นี่ทุกคนทีมงานทำมาเนาะ เสียน้อย มันอยากมืดเว้ย
ต้มยังใส่อันนั้น
แก่ข้าว
นี่พอบ้านสี หนีเมียบ่คำน้อย
มันรอเด้
เอ อไอ้เติง
พิธาซาลินเด้
กินนอสลินไว้เติง
คิดฮอดคิดฮอด
ไอ้เติงมีหน้าที่หยัง ปิ้งปลาทุกคนเอาคักๆที่ไอ้เติงนี่ปลาเขาเนี่ย ไอ้ปิ้งปลาทุกคน
ลอยนี่
เฮากะ มื้อนี้เสียทองมาเนาะมื้อนี้เนาะ
ปิดคนไหน
เสียทอง
บ่แม่นบัตร
อุปกรณ์ของเฮามื้อนี้มีเห เป็นเหแล้วก็มีหน้ากาก แล้วก็
มีใคร
ของเนาะ เสียทองมันผักขิง ส่วนคนละไม้คนละมือเนาะ
ใส่คนละไม้คนละมือ
มื้อนี้
นี่ตัวบิด
เสียทองมาเลยมื้อนี้เด้อ
เสียกับเสีย
อืม อืม อันนี้เพราะว่าอันซีเฮาเด็ดผัก แถมหมดน้ำอีก หมด
อีขี้ไข่ว่าหั่นเนาะ
มันจะใครจังเลือดแล้ว
อืม
จัดจัดตีก้อย
เด็ดผัก
มันก็ลาพืชเราก้อยจัด
ไอบีเฮา
ห้าอัน
คัน
อันจัดโอ้หมดหมด
คันปลา อืม ไอ้น้อยยังน้อยโอ้ยน้อยสูบยาเลยนี่หมดแดงทุกคน หมดแดง ไหนไงทายไปนะ โอเคทุกคนเนาะซึ่งว่าตัวนี้เฮาก็ ซอยป่าซอยหยังมันแล้วไปที่ร้อยทุกคน นี่หน้าที่คนไผมันเนาะ เสียทองเฮาฟักขิงขิงบ่คือขาว่ะ
ฮ่า
ขาฟักหลายๆเด้อขาเด้อ มันจักสิมีขาคือเขาอะนะ <laughs> โอ้ลืมไปหน่อยเอ้ยกูลืมไอ้เติงเฮา นะมีหน้าที่ปิ้งปลาเนาะ เฮาก็แบบมีหน้าที่แบบว่า ซอยขี่ปลาแล้วก็ฟักปลาเนาะเป็นทีมร้อยทุกคน คนเฮ็ดเป็นก้อยนี่ก็เป็นไอวีเนาะเราเป็นคนเฮ็ดเฮาก็มีแต่ทา อันนี้เป็นมดแดง จะน่าสิใส่เข้าไปให้มันเพิ่มความสมให้เนาะ นี่ปีกปลาไอเติงคักๆไอเติงเด้อ
น้อยน้อย
ไอเติงในปีกปลา เนี่ยทีมงานนะทุกคนเนาะมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดกับตากล้องในมื้อนี้ทุกคน
บวกไม่มีบวก
บวงบ่ได้มาซ้ำ
เออมาบ่เซิง บ่วง
อืมมาเบิ่งนี่ สีน่ะ
ใช่เลยหมดแดง
นี่ ใส่หมูแดงอีก
เอาถุงยางใส่ถุงยางคอยเนี่ย
เดี๋ยวนี่นี่นี่ตัวนี้ออก
บ่แม่นตัวนี้
มา เบิ่งการใส่หมูแดงของเราก่อน วิธีการเฮ็ดก้อยปลาทุกคนนี่เอาหมูแดงใส่เนาะ เออ
มีมีเกมอยู่ใช่ ปะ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 
อู้มีแต่ไข่ลายเนาะ
เออเอาไข่ลงเลยไล่โลด
เออ ผ้าไข่หมูแดงทุกคน
เออรีที่แกงยุ่งๆหน่อย เออ
แก่ข้าวแก่ยังเนาะนี่อยู่นี่มืด
เบิ่งที่ไข่อยู่ก่อน
โอ้สุ่มๆเว้ย
คือสมคักอยู่แล้ว
สุ่มคักคักโอ้หมดหมดหมด โอ้คักแล้วเนี่ยเออ <laughs> วันบอกกูบอกเนาะ คนเห็ด อันนี้เป็นคนเห็ดก้อย นี่เป็นก้อยเนาะให้มันกินแบบ เออ นี่ นี่รสชาติก็สิประมาณนี้ทุกคนนั่น
ใช้โทรศัพท์ก่อนไหม โทรศัพท์
ใช่ ขาเฮาใส่ท้องได้หรือบ่
ใส่เลย
ค่ะค่ะ
ใส่ได้บ่
ก็มาใส่เลยขาเออมือยุบเลยนะเฮา
มือยุบ
เออ
รอก็สิ เห็นมันยังถ่ายอยู่
เออ หมดลายเติบทุกคนมื้อนี้
โอ้มันไหม้หมดนะครับฟ้าเฮ้ย
ไอ้เตือนแล้วคือหนวดแป้นแล้วบ่เอาใส่ขา
อยู่บนทีไฟไฟป่าใหม่ ยอดยอดเอ็น
หมดไหมคนพลิกแล้วคนคนไม่ต้อง
นี่ เมนูก้อยปลาเนี่ยมื้อนี้ ได้ได้พักหั่น
เป็นว่าเป็นว่าใส่
เป็นนัวใส่แน่ไง
ครอบอะไรนี่
แต่น้อยก็ทากินน้อยน้อยเนาะ มีหน้าที่ทากินวะนี่ หิวข้าววะ
มีขาวเลยเว้ย
หิวข้าวเนาะ นี่ โอ้
เราสอบสันแดด
เหล่าขาวมังกงเฮาก็มี
มือคอย
เสียทองนี่มันนี่ จะได้ปลาใหม่ไว้ตึง
บ่พอดีอยู่
ห่วงที่ไหม
อืม
ฮอดซีมือข่อยอีหลี
โอ้โหหมดเว้ย
คันบ่ฮอดซีมือข่อยคือสิบ่สุกเนาะ
ซุกว่าซุกซุกซุก
หัวปลา
มันพอแล้วเอ้ย
บ่ทันซุกแล้วนี่
โอ้ย
แรกแรกแรก
หมดเตีย
ต้องแต่ง
อืมขั้นตอนใส่ปลาแดกเฮามื้อนี้มื้อนี้
เฮ็ดส่งให้ไอ้น้อยเบิ่งเพราะไอ้น้อยหิวคือเฮา โอ้ยมันก็แซ่บละป่าหั่น
แซ่บแซ่บแซ่บไปดิ
เออ เออมันจักตึกแฮเลยเด้อ
อ่า นี่พริก
โอ้แดงคักแบบนี้
อืม
แสบดากแล้วแน่นี่
อืม คนหิวข้าวก็หิวเนาะไอ้น้อยเฮา
ใครแน่
ใครไอ้น้อย
ลีตักเดดา
โอ้ครับ
ไปเลยวะ
ผู้ใช้ได้ไหม
อุ้ยเราเป็นเติมมา เห็นเห็นคนเฮ็ดในตีอันนี้บ่เห็นเห็นเป็น คนเฮ็ดบ่เห็น
แซ่บแซ่บ
เออเออแน่นอน
ยังยังบ่ทันซีมซับ
อันนี้เห็นแต่
ทายตอนซีมไปจอยด้วย
ก่อยก่อย
เรื่องตอนซีมครับ
อืม
แซ่บ
แซ่บ
โอ้ยเสียดายป่าเด้คือเฮ็ดเว้ย
คืออยู่เนาะสีหนามันนี่เนาะ
เติมนะ นั่งไปเฮิง
โอ้สาวไปนำเนาะ
ผัก
สาวเบิ่งซื่อแล้ว
เขาก็อันนั้นขี่ป้ากันแล้วเนาะ นี่จับนี่
ปีเปิดบ่มีดอก
โอเคทุกคนเนาะซึ่งว่าตอนนี้เขาก็มาซีมซีมือของไอบีเนาะเราจะเฮ็ด
ลอง
มันนี่คือซีก็คือเลยเบิ่งนี่ ปลาทุกคน
กินกินแบบนี้
ใส่หมดใส่ผักใส่บักพริกใส่ปิ้งแดกปลาแดกปิ้งนัวเนาะ
แดกเป็นแดก
หลายๆเนาะทุกคนเนาะนี่
เลี่ยนดิเลี่ยนดิ
เบิ่งก่อน
สีหนาดิ
นี่เมนูของเขามื้อนี้ก้อยปลาทุกคน ซีมก่อน
ก้อยปลาก็มีปิ้งปลาก็มีมื้อนี้
อืม
มื้อนี้แล้ว
ชมชมเนาะ ครับครับ
ดิ
อืม อืม
ทายไป
เออนี่
ก้อยยังบ่พอ
เดี๋ยวเอาทาย
ซีมมึง
บ่หลาย
มาเบิ่ง ไป โอเคทุกคนเนาะซึ่งว่ามื้อนี้เฮาสิพาทุกคนไปเบิ่ง อุปกรณ์หาปลาของเฮาในมื้อนี้ทุกคนเนาะมีลูกนา แล้วก็มีแห มีแหเนาะอุปกรณ์ที่เฮาหาปลาในมื้อนี้ทุกคนแล้วก็มีหน้ากาก โอเคทุกคนซึ่งว่าตอนนี้เฮาก็ สิกินข้าวกินน้ำนำกันก่อนทุกคนเนาะเพราะว่าทีมงานเฮาก็หิวข้าวเลย นี่มีเสียทองมามื้อนี้ทุกคน เสียทองคลิปก่อนเพิ่นบ่ได้มาเนาะมื้อนี้เพิ่นมาคลิปนี้เนาะ
ก่อนบ่ได้มา
เออคาเวียกเด้เพิ่นคาเวียกอันนี้พ่อบ้านเฮามากูคลิปอยู่นี่ เนาะพ่อบ้านซีเนาะ
มีคอยบ่ได้นะ
คันบ่มีเพิ่นนี่บ่ได้เลยเนี่ยอะไรนี่ขาดเพิ่นนี่คือว่าขาดทุกอย่าง พอเพิ่นพามาทุกอย่างเนาะนี่ทีมงานเฮาก็หลายคนเติบ ปินปินปิน ปินปิน เออนี่
จกได้เลยดิ
เออ
เอาไปกล้วยมา
โอเคทุกคน
ได้หรอบ่
เฮ้ยไปยื้อเอ้ยแกคือเนี่ย
ไป
แน่แน่แน่
แจ้งอยู่ว่าไงอยู่เนี่ย
เออผักเอาลงอยู่หั่น นี่
เออ ไปไปไปมาเด้อกินข้าวเอากิน เร็ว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  มากินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อทุกคนนี่ กิน เบิ่งหน่อยสิคิดคำใหญ่พูนนะบัดนี้พูน
ว่าแบ่งคนนี้ มันจัง
เสียทองเอาคำใหญ่มามันยังติด ไอ้ก้อยโอ้
สมหันเนาะสมโพธิ
โอ้ยไอ้ตึงเห็นแล้ว
มันจะถึงกัน
อ๋อ จังบ่ ข้าว
ตอนเดียว
ไม่เอา
เบิ่งชิมเบิ่ง
สมโพธิเว้ย
สมเนาะ
สมได้
เบิ่งกินมาคำหนึ่ง อืม
อะไรน้อย
เฮ้ย
จอกลาวก็บ่ตัดเนาะ
อย่าไปไว้ มันนำ
ไปเอาเนาะ
อืม อืม
โอ้ยใช่เหรอ
แซ่บอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ พอปานเนาะ ปลาไอ้ตึงเอาปลาไปแล้วพุ่นพุ่นพุ่นเอาปลาไปแล้ว อืมผม ไปกินอะไรกันมา
นี่ก็เห็น
เลาะเลย นั่นโม
จิบบ้านมันใจหรอก ไทย
ก็โง่ไอ้เลย
ก็ส่งเนาะ งึมก่อนก็ส่ง
ก็บัง
แบบปีกลับบ่มีเนาะ
ก็ส่งเนาะ มันหายรถ มันหายรถ
ใครยัง
จับแกส่ง
ให้ปิ่งปลาเหรอ
อืม
มันพลาดเว้ย
นั่งไฟไฟ ปลายังใหม่ ปลาใหญ่บ่ ปลาใหญ่ยังบ่สุก
อ่า ใช่นี่เดี๋ยวว่าเลย
สำราญมา สำราญ
โอเค
ปลามันลอยเว้ย
รถอยู่ใส่
ตาเนี่ยเขาเหมือนเลย รถสุกหัก รถสุกหักทางเนี่ยเขาเหมือน
ทุกนา
ยกหลัง
มันเป็นยังไง
มันคือปะ
หักจากอันเบื้องเดียวเนี่ย
เล็กซ่องยิ้มก่อนจะบุขึ้นบืน เบิ่งเดียว เอาเบิ่งข้างหลังหามัน
ฮอดส่วนเสียจอยเครื่อง ส่วนมันเริ่มเมื่อไหร่ส่วนมันเริ่ม นี่เหรอ เนี่ยฮะเริ่ม เล็กก็บกเล็กก็บกบกบงสาวแม่งไงฮะ
อืม
ส่วนลุงเฮีย อยู่นี่แล้วกัน
ดีเนาะคนนั้นเนาะ
คนไปอะไรเงี้ยดิ
คนดีหมด
อยู่นี่ก็ให้แต่ลุงเฮียลุงเฮียอยู่นี่แล้วคนเดียวเนาะ ผมเหรอ
ก่อนสั้นแต่นี้เนาะเข้าบ่ทาง
อืม
ดงนี่
โคตรฮะ
ชัดขนาดนี้ฮะ
อืม อ่าเขาบ่เหมือด เห็นม้ามันเนาะ
กินเลย
มันมีเขาบ่เหลือ
ลงก้อย หน่อยยามืออาบเลยว่าจัก
เจ็บด้วย
เขาเหลือของกินบ่เหลือ <coughs> แซ่บหน่อยเติมแล้วมื้อนี้เนาะอ่าคนเนาะมื้อนี้เฮาก็ มากับทีมงานหรือว่าอ้ายเอื้อยน้องอยู่นี่หมด พากันไปกินข้าวปลาทุกคน แล้วบรรยากาศอยู่นี่ก็โคตรดีเนาะ พอบ้านเฮาก็กินฮอดกลางป่าได้เนี่ยแซ่บเนาะ อืม แซ่บหลายมื้อนี้แซ่บท้องเนาะ แซ่บเนาะมื้อนี้เนาะ เสียน้อยของเฮาก็ หิวข้าวจนอิ่มขึ้นมา พูดยากเลย โอเคทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็พากันมากินข้าว อยู่ห้วย หรือว่าอยู่ป่านี่ทุกคนเนาะบรรยากาศกันได้ทุกคนเนาะมันก็กิน เขาสิว่าแล้วเขากินข้าวอยู่ไฮอยู่สวนอยู่ป่าอยู่ดงนี่ทุกคน แซ่บเพราะว่า กินอีหยังก็แซ่บทุกคนนะถึงว่าจะกินข้าวกิน